Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ว่าในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะรวมไปถึงในเรื่องทั่วๆไปของชาวราศีกุมภ์นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่เราจะดูในส่วนของอดีตแล้วก็ปัจจุบัน ไปถึงอนาคตนะคะ แล้วก็พร้อมสรุปไพ่ให้กับชาวราศีกุมภ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่ในอดีตของชาวราศีกุมภ์ก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกนะ Knight of Wands สิบไม้เท้า มีเรื่องเหน็ดเหนื่อยหรือว่าทำงานหนักนะสำหรับบางคนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะสำหรับชาวราศีกุมภ์ แล้วก็ได้ไพ่สองถ้วย สี่ไม้และก็ The Hangman นะคะ รู้สึกว่าชาวราศีกุมภ์บางท่านนะคะ ที่มีโอกาสได้พบเจอกับใครบางคนนะ ที่เปรียบเสมือนคนคนนี้นะ เป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกชาวราศีกุมภ์ได้ดีนะคะ เอ่อมันสามารถพัฒนาไปเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนได้ หรือว่าอาจจะไปเป็นรักแท้ได้นะคะสำหรับบุคคลคนคนนี้นะคะ จะเล่าให้จะเล่าให้ฟังคร่าวๆก็แล้วกันว่าคนที่คุณ เคยเจอแล้วนะคะ เจอแล้วนะ มันเป็นไพ่ในอดีตนะ คนคนนี้จะเป็นคนที่เข้าใจคุณมากนะ เขาจะเข้าใจคุณ เขาจะแคร์ความรู้สึกของคุณนะคะ มันเหมือนความรู้สึกสัญญาณของรักแท้ประมาณนั้นนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกได้ด้วยตัวของคุณเองว่ามีเขาแล้วคุณอบอุ่นใจนะ ไม่ว่ามีเขาในฐานะของเพื่อน หรือว่าแค่คุณรู้จักในอดีตที่ผ่านมาก็ตามนะคะ เพราะว่า ความรักมันสามารถพัฒนากลายเป็นรักแท้ได้นะคะ อืม อย่างที่พูดพูดไปนะคะ ถ้าเขาเป็นในลักษณะนั้นนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเป็นรักแท้ของชาวราศีกุมภ์ในอนาคตก็เป็นได้นะคะ โอเค เราจะมาดูในส่วนของไพ่ Knight of Wands นะ ไพ่ Knight of Wands นะ มันแสดงให้เห็นว่าชาวราศีกุมภ์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร ขยันขันแข็งในการทำมาหากินนะ ในการรับผิดชอบในเรื่องของการทำงาน หรือว่าอะไรก็ตามที่คุณได้รับมอบหมายนะ ชาวราศีกุมภ์จะทำได้ดีนะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขยันขันแข็งอ่ะนะ ทำงานที่ได้รับผิดชอบ ให้ บรรลุเป้าหมายอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะสิบไม้นะคะมันแสดงให้เห็นว่าชาวราศีกุมในอดีตที่ผ่านมานะแบกรับภาระเหนื่อยนะ สำหรับบางท่านถึงกับแบบ เหนื่อยมากนะสำหรับช่วงชีวิตในอดีตที่ผ่านมาสำหรับชาวราศีกุมนะ แต่รู้สึกว่า เอ่อถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะในอดีตที่ผ่านมาบางท่านนะคะพยายามที่จะประคับประคองความรักให้มันไปตลอดรอดฝั่งนะถึงแม้ว่าความรักในครั้งนั้นมันจะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปได้ยากหรือแทบจะไม่มีอะไรจะเป็นไปได้เลยนะคะ แต่คุณก็พยายามประคับประคองนะมีความพยายามมากนะคะประมาณ ประมาณสุภาษิตที่แบบว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะชาวราศีกุมก็พยายามที่จะประคับประคองความรักให้มันตลอดรอดฝั่งนะคะ นั่นคือไพ่ในอดีตของชาวราศีกุมที่ผ่านมาเนาะ อืมบางคนนะในอดีตทำงานหนักมากและเหนื่อยมากนะน่าเห็นใจนะสำหรับชาวราศีกุมบางท่านนะคะ ต่อมาอย่างที่เราอธิบายไปแล้วมันเป็นไพ่สองถ้วยนะคะไพ่ถ้วยมันเป็นไพ่แห่งความรู้สึก เอ่อไพ่ใบนี้มันแสดงถึงคนสองคนที่มีใจที่ตรงกันนะคะมีความเข้าอกเข้าใจกันในเรื่องเดียวกันนะคะ คนคนนี้เขาเดินเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะบางคนอาจจะเข้ามาในฐานะของเพื่อนหรือว่าเป็นแค่คนรู้จักหรือว่าคนที่ปรึกษาอะไรก็แล้วแต่นะคะ คือเขาเข้ามาแล้วนะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะขอให้คุณ พยายามใช้ใจหรือว่าใช้เซนส์ของคุณชาวราศีกุมมีเซนส์ที่ดีนะ ใช่เป็นคนที่เซนส์แรงนะว่า คนคนนี้คือคนที่ใช่คนคนนี้จะคิดยังไงกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอให้ใช้เซนส์หรือความรู้สึกของคุณสื่อไปถึงเขานะคะว่าเขาคนคนนี้คือคนที่จะสามารถพัฒนาไปเป็นรักแท้ได้นะคะคือวิธีการดูง่ายๆคือเขาเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคุณนะคะคือเป็นความคิดที่ลงรอยกันนะสนับสนุนกันในทุกๆเรื่องนะคะมัน มันเป็นสัญญาณของรักแท้นะคะ ต่อมานะคะชาวราศีกุมนะมีความมั่นคงในระดับหนึ่งในชีวิตของชาวราศีกุมเอง บางท่านนะมีการแบบ เฉลิมฉลองกันเรียบร้อยแล้วนะมีการ บางคนอาจจะมีการได้ สร้างบ้านใหม่หรือว่าต่อเติมบ้านใหม่ทำอะไรที่ มันทำให้มันมีความมั่นคงมากขึ้นในชีวิตของชาวราศีกุมนะคะบางท่านมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีการแบบอาจจะลงหลักปักฐานมีการสละโสดแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมานะสำหรับชาวราศีกุมในอดีตนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ The Hangman แสดงให้เห็นว่าชาวราศีกุมนะหรือตัวแฟนของชาวราศีกุมเองนะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะ เป็นคนที่รอคอยหรือว่าเสียสละ นะคะ ความรักครั้งนี้นะ ดูเหมือนว่าใครคนใดคนหนึ่งนะในอดีตเป็นคนที่เสียสละ แล้วก็พยายามที่จะประคับประคองความรักครั้งนี้ให้มันไปตลอดรอดฝั่ง นะคะ ถึงแม้ว่า จะโดนเอาเปรียบหรือว่าอะไรจากคนรักก็ตามนะคะ จะเป็นฝ่ายที่พยายามประคับประคองนะคะ พยายามที่จะเสียสละเพื่อที่จะให้มีความรักครั้งนี้อยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ แต่มันไม่ใช่การเสียสละ มากจนสูญเสียตัวตนของคุณนะคะ ไม่ว่าจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ตามเนาะ โอเค เราจะมาดูในส่วนของไพ่ปัจจุบันของชาวราศีกุมนะคะ ปัจจุบันชาวราศีกุมเป็นยังไงบ้างเอ่ย ไพ่ใบแรกนะคะสำหรับปัจจุบันนะ มีการหยุดพักเหรอ บางคนมี มีแบบว่าอยากจะห่างกันพักสักพักอะไรประมาณนี้กับคนที่รักนะคะ Eight of Pentacles The Sun ว้าวว้าวว้าวคุณจะมีชื่อเสียงเหรอคะ ชาวราศีกุมมีชื่อเสียงนะบางท่านนะคะ หรือบางท่านกำลังคบหาดูใจกับ คนที่แบบมีชื่อเสียงนะคะ หรือเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะ สำหรับชาวราศีกุมในปัจจุบันนี้นะคะ รู้สึกว่าในช่วงปัจจุบันนี้นะ ชาวราศีกุมได้ไพ่ดีอยู่ ประมาณสัก สามใบด้วยกันนะ เป็นไพ่ Major Arcana สี่ใบนะคะ ที่เราเปิดมามันเปิดห้าใบ แต่ว่าได้ไพ่ Major Arcana คือไพ่ใหญ่ตั้งสี่ใบแน่ นะคะ นั่นหมายความว่าชาวราศีกุมก็มีความโชคดีนะ เรามาเริ่มที่ไพ่ใบแรกดีกว่านะคะ ที่เราจะมาอธิบายว่า ทำไมถึงต้องมีการห่างกันสักพักในเรื่องความรักนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าชาวราศีกุมอยากจะมาโฟกัสกับตัวเองมากขึ้นนะคะ หรือว่าอยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวมีโลกส่วนตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยนะ เหนื่อยกับ ความรักที่มันเคยผ่านมาในชีวิตของชาวราศีกุมบางท่านนะ รู้สึกเหนื่อยกับความรักนะคะ อยากจะหยุดพักหรือว่าพักในเรื่องความรักไว้บ้างนะคะ บางท่านอาจจะ โสดไว้สักช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะรู้สึกว่าเราห่างกันสักพักนะในช่วงนี้อะไรประมาณนั้นนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ Page of Eight of Pentacles นะคะ ไพ่ใบนี้มันแสดงให้เห็นว่าชาวราศีกุมในปัจจุบันนะมีความโชคดีในเรื่องของการเงินนะคะ จะได้เอ่อ ได้รับพรแล้วก็ได้รับความโชคดีได้เงินก้อนหนึ่งนะคะ คุณจะมีสิทธิ์ที่จะได้เงินก้อนนี้นะคะ เงินก้อนนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นเงินที่คุณคาดหวังหรือไม่คาดหวังก็ตามนะเงินก้อนนี้ มันจะมาหาชาวราศีกุมนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งที่คุณควรจะได้เงินก้อนนี้นะคะบางคนอาจจะได้เงินตกเบิกหรือว่าบางคนอาจจะรอเงินที่แบบ เอ่อมันไม่คาดฝันหรือว่ามันเป็นมาในรูปแบบของการเสี่ยงโชคอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะชาวราศีกุมถ้าเสี่ยงโชคในช่วง ช่วงนี้ก็อาจจะมีความโชคดีนะคะเพราะว่าคุณได้ไพ่ Eight of Pentacles ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ บางท่านนะมีเกณฑ์ที่จะได้รับของขวัญที่ถูกใจ นะคะถ้ามันมันจะได้มันจะมาแบบในรูปแบบของของขวัญแล้วก็มาในรูปแบบของเงินก้อนนะคะในความโชคดีโชคลาภอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะเป็นไพ่ The Sun นะคะ ไพ่ The Sun มันแสดงให้เห็นถึงชาวราศีกุมนะบางท่าน มีชื่อเสียงนะ ชาวราศีกุมบางท่านมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีระดับระดับหนึ่งเลยนะ นะคะหรือชาวราศีกุมบางท่านนะคะเป็นคนที่คบหากับคนที่แบบ อาจจะมีชื่อเสียงนะ คนคนนี้เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคนที่ชาวราศีกุมกำลังคบคบอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ หรือเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีมีฐานะทางสังคมนะคะ อืมมันจะสามารถสลับกันได้สำหรับชาวราศีกุมแล้วก็ตัวแฟนของชาวราศีกุมเองนะคะ ก็ลองสืบๆดูก็แล้วกันว่าเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือเป็นคนที่มีตำแหน่งมีฐานะทางสังคมหรือไม่นะคะ อืม แต่มันขึ้นมาไพ่เดอะซันนั่นหมายความว่าชาวราศีกุมจะทำอะไรช่วงนี้ก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะในเรื่องของการค้าขายหรือว่าธุรกิจในเรื่องของการได้รับเงินก้อนก็ มีสิทธิ์ที่จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้หรือในปัจจุบันนี้ด้วยเช่นกันนะต่อมาเรามาดูที่ไพ่ Emperor นะคะ The Emperor นะเป็นไพ่ประจำราศีเมษนะคะ มันแสดงให้เห็นว่าไพ่ใบนี้นะชาวราศีกุมเคยมีการคบหาดูใจกับชาวราศีเมษ หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีเมษอยู่นะคะสำหรับบางท่านในช่วงเวลานี้นะคะ หรือกำลังคบหาดูใจกับบุคคลที่ มาจากต่างชาติต่างภาษาศาสนาหรือวัฒนธรรมนะคะต่างถิ่นต่างแดนนะคะบางคนอาจจะไปไกลถึงต่างประเทศด้วยซ้ำไปนะสำหรับบุคคลคนคนนี้นะคะ บุคคลคนนี้นะเขามีลักษณะที่ดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่นะคะมี อายุมากกว่าชาวราศีกุมด้วยซ้ำไปนะคะแต่เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำมีความเป็นพ่อนะคะมีความเป็นแม่ให้กับชาวราศีกุมนะคะบางครั้งอาจจะดูเหมือนว่าเขาบังคับเขาชอบจู้จี้จุกจิกกับชาวราศีกุมบ้างนะคะก็เพราะเขาอยากให้คุณได้ดีอะไรประมาณนี้นะคะเขาจะเป็นบุคลิกแบบนั้นเนาะ Judgment นะคะ ไพ่ Judgment แสดงให้เห็นว่าชาวราศีกุมนะจะมีการ พัฒนาความสัมพันธ์อีกขั้นหนึ่งนะคะให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะเป็นการตัดสินใจร่วมกันกับคนรักว่าจะมีการเลื่อนขั้นจากคนที่รู้จักกันหรือว่าจากคนที่เป็นแค่เพื่อนกันเลื่อนขั้นไปเป็นแฟนหรือว่าเลื่อนขั้นบางคน อาจจะมีการตกลงปรงใจที่จะ ใช้ชีวิตร่วมกันด้วยซ้ำไปนะคะอะไรก็ตามที่มันมีการพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะสำหรับไพ่ Judgment นะ ต่อมานะคะเราขอดูไพ่อนาคตของชาวราศีกุมนะ ไพ่อนาคตใบแรกนะคะ Knight of Swords ในอนาคตก็ยังมีการทำงานหนักอยู่นะสำหรับชาวราศีกุมบางท่านนะคะ โอเค เราจะมาดูในส่วนของ Knight of Swords นะคะ Knight of Swords มันแสดงให้เห็นว่าชาวราศีกุมนะในอดีตเออในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนี่นะคะคุณจะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นนะ ถ้าเป็นไปในเรื่องในเรื่องของความรักนะความรักของชาวราศีกุมก็จะเป็นไปอย่างแบบ พัฒนานะคะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะคะ อืมประมาณว่าถ้าชอบใครหรือว่ารักใครอย่างเงี้ยพร้อมที่จะเดินหน้าจีบโดยเฉพาะเลยนะคะ พร้อมที่จะเดินหน้าไปทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนะประมาณไพ่ประมาณนั้นเลยนะสำหรับชาวราศีกุมเองแล้วในช่วงนี้จะเป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วก็พยายามที่จะทุ่มเทนะพยายามที่จะ ทำให้จีบคนคนนั้นให้ติดนะประมาณนั้นเลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สิบไม้นะคะ เอ่อรู้สึกว่าชาวราศีกุมนะยังมีการแบกรับ นะคะในเรื่องของหน้าที่การงานนะ บางคนก็ยังทำงานหนักอยู่นะจากที่ในอดีตได้ไพ่เอ่อ สิบ สิบไม้เหมือนกันแล้วก็อนาคตก็ยังได้ไพ่สิบไม้นะมันแสดงให้เห็นว่าชาวราศีกุมก็ยังมีการทำงานหนักนะมีการแบกรับภาระบางคนเป็นเสาหลักของบ้านเลยนะสำหรับชาวราศีกุมนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะดูไปถึงว่าในเรื่องของความรักนะ ก็บางคนบางคู่นะเป็นการที่ความรักที่มันมันต้องใช้ความอดทนนะความรักครั้งนี้นะดูเหมือนว่ามันเป็นไปได้ยากแต่ ถ้าบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยมันก็คง ไม่ได้นะคะก็คือมันก็เป็นไปได้อยู่แต่มันเป็นไปได้ยากนะคะอืมคุณก็พยายามที่ประคับประคองพยายามที่จะเดินไปด้วยกันนะคะต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ อืม ต่อมานะคะเป็นไพ่สี่ดาบนะคะแสดงให้เห็นว่าชาวราศีกุมบางท่านเนาะ ในช่วงนี้รู้สึกว่าจะโฟกัสในเรื่องการทำงานเพราะว่า งานของชาวราศีกุมในอนาคตนั้นรู้สึกว่าจะทำงานหนักนะคะรู้สึกว่าแบกรับภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบนั่นนี่นู่นนั่นนะคะตำแหน่งหน้าที่มากมายก่ายกองที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ ในเรื่องของความรักชาวราศีกุมพักไว้ก่อนนะ สำหรับบางท่านนะคะรู้สึกว่าเออฉันขอโฟกัสในเรื่องการทำงานฉันขอโฟกัสในเรื่องของการเงินนะในเรื่องความรักฉันขอพักไว้ก่อนฉันสามารถรอได้ประมาณนี้ นะคะ ต่อมาไพ่ The Sun ออกมาอีกแล้วนะ คนคนนี้ก็ยังเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่นะ รู้สึกว่าชาวราศีกุมจะเป็นคนที่ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรคนมีชื่อเสียงนิยมชมชอบจริงๆนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะสำหรับชาวราศีกุมในช่วง อนาคตที่จะถึงนี้นะคะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แพรวพราวนะคะเป็นคนที่น่าคบหานะคะเพราะว่าคุณดูมีบุคลิกที่ดีนะคะมีเซนส์ดีด้วยนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ คนที่มีชื่อเสียงจึงมีความนิยมชมชอบในตัวชาวราศีกุมนะจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายความคุณมีความชายนิ่งในตัวนะมีความเขาเรียกว่าออร่าในตัวนะคะสำหรับชาวราศีกุมในอนาคตนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะไพ่ The Hermit นะแสดงให้เห็นถึงว่าชาวราศีกุมนะคะเป็นคนที่ มีโลกส่วนตัวสูงนะ มีเซนส์แรงนะคะ อยากที่จะ ปีกสันโดษไปอยู่คนเดียวนะคะ บางครั้งมีโลกส่วนตัวสูงมาก บางคนนะมีเกณฑ์ที่จะโสดด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่เข้าถึงยากด้วยซ้ำไปนะ จีบยากว่างั้นเหอะนะ ถ้าคนที่โสดนานๆแล้วยิ่งจีบยากเลยสำหรับชาวราศีกุมนะคะ รู้สึกว่าชาวราศีกุมบางท่านนะ มีการคบหาดูใจกับชาวราศีกันนะคะ หรือเคยคบหาดูใจกับชาวราศีกันด้วยนะ ต่อมานะคะเราขอสรุปไพ่สามใบให้กับชาวราศีกุมนะคะ โอเค เราจะมาดูในส่วนของ ไพ่ หกเหรียญนะคะ ไพ่หกเหรียญนั้นมันแสดงให้เห็นว่าชาวราศีกุมนะ จะมีการแบบ เป็นการให้ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอะชาวราศีกุมเป็นคนที่ให้ ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะ นะคะ เป็นโดยคนที่มันเป็นสัญลักษณ์คนเทน้ำด้วยเนาะสำหรับชาวราศีกุมพื้นฐานแล้วเป็นคนที่ชอบให้ นะคะเออเป็นคนที่จิตใจดีนะ ไพ่ไปต่อมานะคะ The Empress นะคะ คุณมีความเป็นแม่แล้วก็หรือมีความเป็นพ่อสูงนะสำหรับชาวราศีกุมในช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ชาวราศีกุมที่แต่งงานหรือมีครอบครัวแล้วมีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์นะคะอ่าก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าไว้เลยนะคะ หรือถ้าชาวราศีกุมบางคนยังไม่พร้อมนะคะ ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะ มีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์ด้วยนะคะ คนไหนที่ไม่พร้อมนะ คนไหนที่พร้อมมีครอบครัวแล้วก็ดีใจด้วย เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์นะ ไพ่ไปต่อมา Third Party นะคะ มันแสดงให้เห็นถึงชาวราศีกุมจะได้พบปะกับเพื่อนเก่าๆ หรือคนเก่าๆในอดีตจะมีการติดต่อเข้ามา หาชาวราศีกุมนะคะ อาจจะมีการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบหรืออยากจะกลับมาสานสัมพันธ์ ให้เหมือนเดิมหรือว่าอะไรก็ตามคนเก่าๆในที่นี้หมายถึงแฟนเก่าด้วยนะ อืม นะคะ เพราะว่าเขาก็มองมองคุณอยู่ว่าคุณเป็นยังไง คุณมีความสุขดีไหมอยู่กับตัวคุณเอง แล้วก็ คุณเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขด้วยตัวคุณเองนะ คนคนนี้เขาก็รู้สึกว่าเออคุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขานะคะ เขามองคุณนะชาวราศีกุมนะ เขามองคุณเป็นคนที่มีค่าเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตนเองนะคะ เขาจึงอยากที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะในช่วงเวลานี้นะคะ นั่นก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของชาวราศีกุมแล้วนะ ว่าเขาจะเป็นคนที่ยังไงนะ แต่คนที่แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ระมัดระวังด้วยก็แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องขัดแย้งกันนะคะ เพราะว่าจะ มีเกณฑ์คนเก่าๆกลับเข้ามาด้วยเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Golden Angel นะคะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ